ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับในงวดวันที่8นะครับกรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอยนะครับตัวเลขที่ผมได้มาเม็ดเดียวนะครับก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องต้องผิดหวังนะครับก็เข้านะครับเมื่อวานนะครับเข้าต่องวดนะครับ สำหรับเมื่อวานตัวเลขเด่นที่ผมให้ไปนะครับคือเด่น4รูด4นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับก็จะเข้านะครับ14นะครับในรอบนะครับ พิเศษนะครับผม สำหรับชุดฟันนะครับผมเมื่อวานนะครับ ฟันอยู่ที่9กับ8นะครับก็มาทั้ง2ตัวเลยนะครับมาพร้อมกันนะครับมา98นะครับในรอบ มา89นะครับขอโทษขออภัยนะครับมา289นะครับในรอบปกตินะครับหรือว่านอยรัฐบาลนะครับก็เข้า8998นะครับสำหรับเด่น8นะครับถ้าเอาไปนะครับแอดมินเจาะให้87นะครับ08แล้วก็68นะครับ3ตัวนะครับสำหรับ FC ที่เอาพี่น้องนะครับที่เอาไปชมในรอบเฉพาะกิจนะครับ68นะครับก็จะเข้านะครับ ในรอบนะครับเฉพาะกิจนะครับเมื่อวานนะครับก็เข้าหลายเด้งอยู่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ แอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มาวันนี้นะครับ เลขที่ผมได้มาวันนี้นะครับเลขเด่นนะครับคือเด่น1นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับอย่าลืมรูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ1นะครับชุดเจาะนะครับก็จะมี12นะครับ51นะครับ41นะครับ01นะครับจะเจาะให้4คู่นะครับสำหรับชุดเจาะนะครับ สำหรับชุดฟันนะครับก็จะฟันอยู่ที่7กับ3นะครับ7ก็จะมี74นะครับแล้วก็72นะครับ สำหรับ3นะครับก็จะมี53นะครับแล้วก็32แล้วก็03นะครับสำหรับชุดฟัน3นะครับ สำหรับชุดเบิ้ลนะครับก็จะกันไว้3คู่นะครับก็จะมี11นะครับ77แล้วก็33นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับชุด3ตัวเมื่อวานก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับในรอบ พิเศษนะครับหรือว่าปกตินะครับ ในรอบปกตินะครับหรือว่านอยรัฐบาลนะครับเลขที่ออกนะครับ289นะครับแอดให้ไปนะครับ 942นะครับก็ผิดเลข4ตัวเดียวนะครับเมื่อวานก็เกียบเข้าโต๊ดนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับตัวเลข3ตัวผมก็ได้มาแล้วนะครับก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็ขอให้เข้าโต๊ดเต็มๆเลยนะครับหลังจากที่หลายวันนะครับยังหลุดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแนวทางชุด3ตัวนะครับเลขเด่นนะครับ02 012นะครับตัวเด่นนะครับ701นะครับตัวเด่นนะครับ151นะครับตัวเด่นนะครับทั้ง3ตัวนะครับก็สามารถที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถเอาไปชมได้นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับแล้วก็พิเศษปกติและก็ VIP นะครับสำหรับตัวเลขที่ชื่นชอบนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอพี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ